เมื่อกี้วางแผนกันเรียบร้อยแล้วว่าทำยังไงจะ carry น้ำลงมาได้มากที่สุด สีฟ้าจะ นำชัยชนะมาฝากทุกคนค่ะ
แล้วนี่เป็นอะไรอะเบล
รู้สึกเก่งค่ะ
เบลได้จานเหรอ จะรอดไหมเนี่ย พี่มาร์ชเขาก็หวังดีจริงๆ มาช่วยน้องที่อยู่ต่างทีมซะด้วย เฮ้ยอัดไปเตะต้นหนทำไมอะ เบลเอาหิมะใส่จาน นั่นโกงนี่ สมน้ำหน้ากรรมมันตามทันจริงๆ โกงในเกมเลยล้มตอนจะถึงนี่ไง
ที่รักน้ำอยู่ไหนแล้วลูกน้ำอยู่ไหนไม่ใช่น้ำอยู่
ตอนนี้ก็นั่งทูบลงมาจากเนินกันแล้วทีมละ3คน เรามาดูปริมาณน้ำใน โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย
ลงมา
ไว้ยังไง ล็อกไว้ล็อกไว้
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยนี่บอกแล้วนี่ไง ไอ้ซี่ ทำไม ตูนเอาจากตรงนู้นปุยปุย เอาปุยปุย
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
เฮ้ยเอา
โอ้ยนี่เหรอ กันดูก่อนไป
ไปไหนไป
โอ้ยเบลหยุด
โอ้ยพี่รักโอ้ยดาวเข้าตา
เฮ้ยน้ำมันสีน้ำมันเฮ้ยจริงๆอันตรายอันตรายจริงๆเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ก่อนจริงอยู่ก่อนขอร้องขอร้องอันตรายจริงเบลพี่ขอ
หยุดได้ป่ะเนี่ยแบงค์หยุดได้ป่ะ
แบงค์พอแบงค์พอ
พี่ปัดทำไมวะ
การเจ็บเนี่ย
อะไรอ่ะ
การไหวปะ
อ๋อมีน้ำเปล่าวะ
การไม่ไหวเว้ย น้ำเปล่าไปไอ้การ
มีน้ำเปล่าวะ
ลงไปเอาน้ำเปล่าไป
น้ำเปล่าวะ
อะไรให้การลงไปเถอะแล้วรู้อย่างหยุดพอ
ก็ดีไอจะปล่อยกันแล้วเนี่ย
โอเคโอเค
และด้วยความสามารถในการแสดงของการชุนหวัฒน์
เราปกป้องทุกคนอย่างเต็มที่แล้วค่ะตอนนี้ เบลคืออะไร อุ้ยน้องกุ้ย ต้องช่วยนะอีบ้า บ้าเอ้ยใช่กันไหม
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะ
สงครามโดนลังแกค่ะ
สถานการณ์ดูเหมือนทีมอ้อยๆจะโดนกลั่นแกล้งหนักที่สุดจนเบลเป็นอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าทีมนี้เนี่ยมีฝนซึ่งเคยทำไอติมมาแล้วด้วยทีมผู้หญิงเป็นไงบ้างคะ ดู ตีจนขึ้นสวยมาก ไหนเบลอธิบายสิเทคนิคของทีมนี้คืออะไร
ง่ายมากค่ะจิตใจต้องนิ่งก่อนแล้วก็โฟกัส
ค่ะ
คือจะไม่เห็น
ค่ะ สาระอยู่ประมาณ5ค่ะที่เหลือ95เป็นน้ำมันปลาอร่อยไหม นมมันเป็นยังไงคะนมมันเป็นยังไงทำเอง ไหนทำเอง
แม่เบล แย่งซีนมาซะเต็มจอเลย
พี่ชาย อร่อยจนแทบตายอ่ะ นมมันๆใช่ไหม
นมมันอร่อยอ่ะ
เนาะ เราไปดูทีมชาย First Gen กันบ้าง
เช้าวันที่ 4 ของการอยู่ที่ญี่ปุ่น เป็นวันที่พวกเขาจะต้องออกเดินทางจากคิโรโรรีสอร์ททุกคนจึงได้มารวมตัวกันที่ตึกเมาเทนเพื่อถ่ายภาพหมู่ร่วมกันเป็นที่ระลึก
คอนแทคหายค่ะตอนเช้า ต้องเป็นป้ายเป็นป้าย สั้น700
วันนี้เขาถ่ายรูปหมู่
ใช่เดี๋ยวค่อยเอาแว่นออก
เหมือนป้าจริงๆนะเนี่ย
เดี๋ยวเนียนๆไปนะจ๊ะ
นี่ชุดอะไรเนี่ย มีคนนึงมาจากเกาหลีคนนึงมาจากมองโกเลีย
หนาวมากเลยค่ะ ปากหนูซีดแล้วตอนเนี้ยกำลังจะแตกเป็นน้ำแข็งแล้ว
ไม่เห็นอะไรเลย ไหนอะอ๋อ เห็นแล้ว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 เอ๊ะสม
เปลี่ยนแว่นกันมองไม่เห็น
เร็ว
โอ้ชัดขึ้นเยอะเลย
ดูป้านี่
นี่น้องเบลคนเดิมหรือเปล่า เบลใส่แว่นดิ ว้าว อายุเท่าไหร่แล้วคะน้อง
จะ80แล้วค่ะลูก
โอ้ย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 
เฮ้ยคนเงียบอ่ะ
ก็ดูหมีอยู่อ่ะ
อุ้ยกำลังจะเข้าประตู
ไม่ถ่ายดิ
ถ่ายเลย
แบงค์ไม่ถ่ายรูป